สวัสดีจ้ามื้อนี้หมอลำทำเกษตรสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกะเล็นอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศสดๆกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การสู่ของคุณที่ค่ะนะคะ ด้านหน้าจะไม่มีคนนั่งเนาะ แต่วันนี้ถ้าใครมาก่อนนั่งหน้าป๋อมมี เอกสารคู่มือการทำการเกษตรแจกให้ฟรีคนละหนึ่งเล่มค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
คุณนะครับมื้อนี้ได้พาทีมงานทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกระเล่นมาเบิ่งงานจากท่านนะครับหมอลำทำการเกษตร ก็ให้พี่น้องเฮานะครับ ตำบลโนนกระเล่นฟังเพิ่น หรือว่าเฮ็ดอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเพิ่มเติมเอาเด้อผู้ใดมีอยู่แล้วหรือว่ามีประสบการณ์ที่เฮ็ดอยู่แล้วก็เอาไปเพิ่มเติมตัวใดถ้าบ่มี ก็ให้ทางหมอลำเพิ่นนั่นชี้แจงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ หมอลำทำการเกษตร
ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมวิษณุดวงแก้วนะครับ เดินทางมาจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้นำคณะทีมงานจากกลุ่มอาชีพตำบลโนนกระเลนนะครับ ก็มี กลุ่มอาชีพแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน และก็สมาชิกอบตมาร่วมเป็นเกียรติด้วยนะครับ ก็มาดูศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มีความประสบที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับการมาดูงานวันนี้นะครับ รู้สึกว่าศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นี่น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนได้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะฐานต่างๆที่จะบ่งบอกให้เรานี่สามารถนำไปปฏิบัติได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ การเลี้ยง ปลาในนาบัวนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่ตรงนี้เขาทำได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ ก็เรียกว่า เมื่อคนที่มาดูนะครับที่ 40 กว่าท่านที่มาดูในวันนี้นี่มีรู้สึกว่ามีความสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากออกจากพื้นที่นี้เลยนะครับ ก็ดูแล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทางศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของตำบลคันไร่นะครับ โดยคุณอรุณรัตน์จำปาเทพแล้วก็ขอบคุณศูนย์ การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับของสิรินธรนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสเราจะนำทีมงานที่ยังเหลืออีกหลาย ๆ กลุ่มที่ยังไม่ได้มานะครับ เราจะมาเยี่ยมเยียนท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอ อนุญาตเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม